ห้ามทำวันแรม
ต้องเป็นวันขึ้น
วันขึ้นสิบห้าค่ำ
เดือนขึ้นเออ
เออเดือนขึ้นคือ พระจันทร์เปิด
พระจันทร์เปิด
อืมแล้วก็ตำต้องไปตำตอนเที่ยงคืน
ครับ
ตรงสี่แยกให้สัปเหร่อเป็นคนตำ
อ๋ออ๋อ สัปเหร่อ
ตำไปสวดไปด้วย
ทำพิธีไป
อืมเสร็จแล้วพรุ่งนี้แล้วก็ทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บ
อ๋อแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน
เออทิ้งไว้แล้วก็แล้วก็หลวงปู่ก็จะไปปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับเจอเอ่อหลวงปู่ทิมเนี่ย
อืม
อายุสิบแปด
ตอนนั้นผมอายุสิบแปด
แล้วเราไปเจอท่านเป็นไงอัธยาศัยหรือว่า
ดีดี
เมตตาท่าน
ท่านเมตตาด้วย
อ๋อ
ก็เหมือนหลวงพ่อ
ได้พระท่านมาบ้างไหม
เยอะเมื่อก่อนเยอะแต่แต่สมัยก่อนก็อย่างว่าก็เหมือนหลวงพ่ออาคมนะไม่มีราคา
เออ
วางวาง
เหรอ
เออตอนหลังนี่แพงโอ้โหองค์เป็นแสนเป็นล้านก็มี
เอาแต่แต่แต่เป็นเครื่องยืนยันก็คือเฮียมี
มี
รุ่นองค์ร้อยองค์ใหญ่ๆอ่ะ
ร้อยองค์เออมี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 ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นดินเจ็ดป่าช้าเลยนะ
เดี๋ยวนะนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ดินเจ็บประช้าเลย
อืม
แต่มีกี่องค์
เขาทำแค่สิบกว่าองค์เอง
สิบกว่าองค์เองนะเป็น
อืมคือสับคือสับเปลือเขาไหนไหนตำแล้วก็ก็ทำขึ้นมา
อ๋อใน
ดินที่มีดินที่เหลือไง
ในชมรมนี่ก็รับไหมเฮียในหลวงปู่ทิม
ในชมรมเขาเขาไม่ยอมรับหรอกแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นปุ๊บ
รู้
เท่าไหร่เขาก็สู้
อ๋ออันนี้มันเรียกว่าไม่แน่เสมอไปนะว่า
ไม่น่าเสมอไป
เออว่าคุณจะบอกว่ารุ่นนี้ไม่มีแต่ที่นู่นเนี่ยเขารู้ว่ามีเออ
อ่า เขารู้มี ใช่เขาว่าเขาทำสิบกว่าองค์อย่างจริงๆอ่ะรุ่นเนี้ยเขาทำเป็นเป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นเนื้อสำริดเนื้อทองเหลืองทองแดงอะไรพวกเนี้ยนะ
เออ ครับครับ
แต่ทีนี้สับสับเปลือเขาก็รู้อยู่แล้วเขาไหนๆก็เหนื่อยแล้วเขาก็ปั๊มขึ้นมา
อ๋อ
แบ่งกันในกลุ่มลูกศิษย์
แล้วต้องมียันอะไรนะ ยันโคสลาอะไร
มันจะมีจะมีคัดโคสลามี เขาเรียกอะไร
โอ้โหวันนี้ผมมาหาเฮียปราโมทเตชะและพีพัฒน์นี่ไม่เคยผิดพลาดเลยนะครับ
นี่ไงโคสาลานี่ไง
นี่นะฮะสิ่งดีๆเกิดขึ้นโอ้โหไหนนะเฮีย
นี่เป็นดินเจ็ดป่าช้าเนี่ย
อ๋อนี่ครับ ทำแค่สิบองค์ครับ
สิบสิบสิบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าสิบกว่าองค์อ่ะแต่รู้ว่าสิบกว่าองค์
แล้วเฮียได้มากี่องค์
ได้มาองค์เดียว
องค์เดียวนะครับท่านผู้ชมคงเช่าไม่ได้นะ
<laughs> ปีหนึ่งแปด
ปีหนึ่งแปดนี่รุ่นนี้ปีหนึ่งแปด
ปีหนึ่งแปด
อ๋อเฮียเฮียไปกราบท่านบ่อยไหม
ก็เวลาผมตอนนั้นผมขุดพลอยไง
อ๋อ
ที่เขาสมิงอ่ะจังหวัดตราดอ่ะแล้ว
ขุดเพราะเฮียเขา
แล้ว แล้วขากลับก็แวะ
อ๋อมา
กราบท่าน ก็ให้พระมาทุกเที่ยว
คือเราแวะไปทำบุญด้วย
ใช่
โอ้เป็นคน
ก็เลยทำไปทำมาเป็นศิษย์เลย
ศรัทธาแล้วก็ทำบุญมาตั้งแต่เมื่อก่อนเลยนะ
เออ เออ
แต่นี่ต้องเชื่อนะเพราะเฮียพูดในเทปผมว่าสร้างโบสถ์มาแล้วสองโบสถ์นะ
อืม สองบท